สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับผมปอนฟอร์ดมีกระบะ Ranger รุ่น Open Cab 2.2 นะครับ XL Plus นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 663,000 บาท เป็นเกียร์ manual นะครับหรือว่าเรียกกันอีกอย่างหนึ่งคือเกียร์ธรรมดาสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า XL Plus คันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ XL Plus คันนี้นะครับได้แปลงหน้าเป็นชุดแต่ง F150 นะครับ ชุดแต่ง F150 มีอะไรบ้างก็จะมีกระจังหน้าครับมีกันชนหน้านะครับที่ว่ามีไฟตัวนี้เลยแล้วก็มีตัว ซุ้มล้อนะครับ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้นะครับลูกค้าได้เลือกทำเป็นตัวหนังสือ FORD เป็นสีแดงตัดสีดำนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปทรงสูงสี two-tone นะครับเป็นสีดำตัวรถตัดสีดำด้านนะครับ แล้วก็รุ่น XL Plus นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะครับ เราก็จะทำการเสริมไฟตัดหมอกให้ลูกค้าไปนะครับตัวนี้ ด้านข้างซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับที่ว่ามากับชุดแต่ง F150 นะครับตัวนี้ แมทลงตัวมากครับแล้วก็ด้านข้างเราได้ยิงแนวซิลิโคนกันน้ำเข้านะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนล้อที่เลือกใช้นะครับจะเป็นล้อPredator ตัวนี้นะครับขอบ 16 นะครับเป็นสี น้ำตาลนะครับตัดดำรัดด้วยยาง Maxxis700 ขนาด 265 70 ขอบ 16 นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างจะเป็นสติกเกอร์ Ranger ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีการลอยมือเปิดประตูนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีราวหลังคาทรง Wildtrak เป็นสีดำด้านนะครับพร้อมติดกันศาสตร์4ชิ้นให้ลูกค้านะครับ ส่วนด้านท้ายก็จะมี roll bar Outlander นะครับตัวนี้ แข็งแรงทนทานมากครับ แล้วก็จะมีกันรอย ถังน้ำมันนะครับ ด้านท้ายนะครับก็ จะมี ข้อไฟท้ายนะครับแบ่งช่องแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีกันรอยพร้อมดาบนะครับ กันชนท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นของ Outlander นะครับรุ่น XL Plus จะไม่มีกันชนท้ายนะครับตัวนี้เราจะแต่งเสริมให้ลูกค้านะครับ พร้อมเดินไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะครับ แถมหูลากสีแดงให้ด้วยนะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ สำหรับเจ้า XL Plus คันนี้ แต่งได้สวยงามมากครับ ผมลืมนิดนึง คันนี้นะครับ XL Plus นะครับ ได้แปลงไฟหน้าเป็นแบบมัดแตงนะครับ แบบมัดแตงเป็นยังไงนะครับก็คือด้านในจะมีไฟเลี้ยว3ขีดตัวนี้นะครับพร้อมเปลี่ยนลูกแก้วนะครับด้านใน แล้วก็จะมีไฟตัว Daytime Daylight ให้นะครับตัวนี้ เปิดวิ่งตอนกลางวันนะครับเวลาเราเปิดไฟปุ๊บ
ไฟตัวซีก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ ตัวนี้ไฟตัว C ติดมากับตัวหน้า F150 นะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจโปรโมชั่นแต่งฟรีแบบนี้นะครับ เฉพาะตอนนี้นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 086-344-0739 นะครับ ผมปอนฟอร์ดนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม